สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NoodMasterGame และวันนี้ผมสองคนก็จะมาเล่นเกม Roblox กับแบบชื่อว่า INHUMAN กันนะครับผม เป็นแบบเกี่ยวกับการที่เราระบบเอ้ยสมมติเป็นเอ่อเจ้าหน้าที่อ่าอะไรนะเพื่อน
คนเข้าเมืองอ่ะ
เออ
ค่ายกักกันเพื่อน
ใช่คนเข้าเมืองขนาดกันกันนะผม
โอเค
จะเป็นยังไงก็ไปดูเลยดีกว่าผมไปเริ่ม
ทหารใหม่รายงานตัวครับ
เลยเลยโอ้
เริ่มงานของเรากันดีกว่า
ได้เอาจริงนะเราสองคนก็ไปลองเล่นมาแล้วนะเออตอนหนึ่ง ถือว่าโอเคเลยแหละ ง่ายมาก
คุณผู้หญิงคุณ
ก็เช็ค
ได้ไปต่อ
แบบนี้คือมันจะให้เราต้องเล่นกันสองคนนะอีกคนหนึ่งคอยแบบว่าคอยมองเอ่ออะไรอะเครื่องปั่นไฟ ที่นี่มันพกมามาทำไมวะกีตาร์ โอเค
เบอร์เกอร์ถูกกัดครึ่งซีกน่าสงสัยกักกันไว้ก่อน
โอเคเพื่อนจัดกันนะ
เอาเนี่ยเบอร์เกอร์มันโดนกัดไปครึ่งซีกคนอะไรกินไม่หมดวะมันมีพิรุธเว้ยเพื่อน
ได้แล้ว ขอเช็คก่อนเช็คดีๆก่อนเพื่อน
โอเคโอเค
อย่าหายใจ
เดี๋ยวเนี่ยมันกำลังตื่นเต้น
เออ จัดกันก่อนแล้วกัน
โอ้ I love mom
อืม ดูก่อนเลยครับมีอะไรบ้าง
ไปถอดเสื้อผ้าไว้โอ้โหไอคนนี้อาการออกแบบสุด
ปกติ เสียงหายใจ เฮ้ยบุก
ๆมีบุก
เดี๋ยวเพื่อนครับ
อืม เดี๋ยวเพื่อนเราถ้าเราไม่มีคนให้กำจัดเราจะไม่ได้เงินมาซื้อพลังงานนะ
อืม โอเคเฮ้ยซื้อซื้อของซื้อก่อนกันมีหนึ่งร้อยบาทละ อันห้าสิบอะเอ้น่ะถังน้ำมัน
อ๋อได้อยู่ มีเบอร์เกอร์
ก็
มันมันปกตินะเว้ย ไอเนี่ย แต่อาหารที่มันเอามาเดินไม่ปกติดิ
โอ้ไปนี่ก่อนไหม อะไรอ่ะ
โอ้โหแม่ง เฮ้ย
ออง zombie
ไปกักกันก่อนเลย
โอเคกันกัน อุ้ย
special sandwich โอ้ตุ๊กตาหมีแล้วก็มี
มี
ถ้วย Roblox
โอ้
นายปกติ
ไม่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 เหมือนมันมีนี่รอยบอบช้ำที่หน้า
นี่เลยกำจัดทิ้งก่อนเลยเฮ้ยเรดฮัก
โอ้
เฮ้ยกรุณาเอากีตาร์ออกไว้ด้วยเอาไปเพื่อน
อืม
ไปกันเพื่อน
เฮ้ยชิบหายแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัดเองมีมีมีถังอยู่ถังอยู่
ไปเลย มันมีบุกมาจากทางไหนอะ
เฮ้ยเนี่ยโดนโดนละ
โอเคเอาตัวนี้ก่อน
เฮ้ยชิบหายไม่มีไม่มีอาวุธจะด้วยไม่มี
เราไม่ได้เอาออกมาจาก
ใช่ลืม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 
ที่พักเลย ไอ้นี่มีแผลช้ำไหม ขอเช็คหน่อยนะ อืม
ขวาซะบ้าเลย
แต่คนละคนเราก็ต้องมีการล้มกระแทกเกิดขึ้นได้เฮ้ยไปส่งไอ้นี่มาเนี่ยตัวเท้าปืดเลย
ใช่ใช่ใช่ฉันเองเพื่อนฉันเอง เอาไปบุก ไป
บ่อยยังวะ
โอ้สุดขีดเอ่อไปนี่เลยกันทิ้ง
อุณหภูมิ โอ้ยงอมาทำไมเนี่ย
อะไรวะ
มันพกจรวดมาด้วย
ไหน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  โอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวขอไปซื้อนี่ก่อนนะ
มันอะอาจจะปกตินะเว้ยแต่ของนี้ผิดกฎหมายกำจัด
เออ เออ
ไปเลยอนุญาตตาแดงป้าบกำจัด
<laughs> โอ้กำจัดกำจัด
หน้าตาโอ้
กำจัดน้ำมันฟูมปากงั้นใช่ใช่น้ำฟูมปาก
ใช่เพื่อน ไม่ใช่ฟันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำฟูมปากมันแผลของช้ำเพื่อน
ปลอดภัยเพื่อนคนเราหกล้มได้
เอ้ยเอาดีเนี่ยโดง ตายแล้ว
คนเราหกล้มกันได้เพื่อน
โอเคโอเคโอ้
เป็นไงเพื่อนเห็นปะ
สุดยอดเพื่อน
คนเรามันหกล้มกันได้ที่ถูกยิงที่กักกันไว้ก่อน
ไป
คุณผู้หญิงสีผิวเผือก
ปกติไป
มีอืมมันเป็นรอยแล้ววะน่ะ
โอ้ ตายซะ แรงปัด
มันเป็นโรคอะไรเนี่ย โอ้ยากว่ะงั้นฆ่าทิ้งเลยกันง่ายดี
โอ้โหปลอดภัย
จะได้ไม่เปลืองทรัพยากรเฮ้ย
เอ่ออัตราการปลอดภัยปลอดภัย
ท็อป อย่าอยู่ใกล้มันเพื่อน
โอ้มันเอามามันอ่ะ
มันเป็นมือลอบสังหารแน่นอน
ปลอดภัยปะปลอดภัยแหละไปเอาชีวิต
เราปล่อยให้คนที่พกอาวุธเข้าไปในบังเกอร์ขนาดได้ด้วยวะให้เจเพื่อน
โอ้ ตายเขาอาจป้องกันตัวเฮ้ยเขาเขาเขาถือปลาเอ้ยเขาเขาถือป้ายอะไรมา
คนเราป่วยกันได้ ขออ่านนะอ่านไม่เห็นว่าเพื่อน
ใช่
ถอดเสื้อเราเลยครับทุกคน
โอเคที่แรกก็ว่าจะปล่อยผ่านนะแต่พอไอใส่หนักกูปุ๊บรู้เรื่องเลยครับผม เฮ้ยไอ้นี่เป็นอะไรอ่ะ
โอ้พี่
ที่เป็นอะไรนะ
ไอ้นี่มัน ทรงผมผิดปกติว่ะ
ไม่น่ามีอะไร
มีแน่นอนเว้ยคนเราจะมีผมอย่างนี้ได้ไงวะ
ไปประกัน ประกันบัฟฟาโลเหรอโอ้
เฮ้ยป๊อปสเก็ตบอร์ดมันมีเชื้อติดไอ้นั่นอ่ะ
ใช่
โอ้โหสไปเดอร์แมนว่ะ
ไปเถอะไปเดี๋ยวเอทำลักล้าง <laughs> ล้างหลวนเลยไอ้นี่
<laughs> ดูให้ดีนะเว้ยมันอาจจะเป็นรอยสักก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวสีสีงั้น
zombie บุก
ลงมาดูมาดูนี่หน่อยเดี๋ยวขอไปเติมน้ำมันก่อน
โอเคโยนายเป็นอะไรขอสอบถามประวัติเล็กน้อยแล้วจะปล่อยผ่านไปคำถามง่ายๆมึงเอาชีสมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ
อะไรอ่ะชีสเหรอ
ไปอนุญาตไอหัวออฟโฟมันไม่ปกติจริงด้วยป๊อปบอกแล้ว
โอ้โห ไหน
บอกแล้วคนที่มีทรงผมอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนเราจะมีผมแบบเนี้ย
โอ้ โอ้ ไปอันนี้เลย
ก็เลือกผิดนี่หว่าเพื่อน
ตายซะ I'm sorry แล้วกันเพื่อน
ไอ้นี่ก็น่าจะผิดปกติว่ะ มาช่วยดูหน่อยดิ
ไหน
อืมทรงผมมันแปลกๆอ่ะ
ใช่แปลกๆนะโอ้โหสาวภูมิร้อยสี่อะดง
ก็แม่ง แม่ง
ไปเถอะไปเถอะ
ทรงผมก็แปลก
เออ ไปเถอะ
ประหยัดภาษีค่าอาหารกลางวันหน่อย
โอ้ โอ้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 ฟูมปาก
อืมยิ้มสวย ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ
เข้ามาเลยน้องเข้ามาเลย
ควรถอดเสื้อให้หมด อืมเอาจริงๆนะ มึงไม่ต้องเดินถึงตรงนู้นหรอกแยกตัวไปโดนยิงเลย
อ้าว
เป็นไงเพื่อน
เสียงมันแบบว่า
คนที่มีชีตมากับตัวปลอดภัยทุกคนเนี่ย
ไปกักกันก่อนไหมล่ะ
อืมเพื่อน
ลองฟังลองฟังเสียงไง
ไอ้นี่มันมีชีสนะเว้ย
งั้นงั้นก็นี่ก็ ส่งผู้รอดชีวิตเลยนะเออ
ใช่ผู้รอดชีวิต ใช่โอ้โห
ขอเตือนมัน
เป็นไงเพื่อน
ไหม
ถูกต้องจริงด้วยบอกแล้วคนพกชีสไม่ผิดหวัง
โอเค อ่าภูมิเก้าแปด
หน้าตาดูไม่เป็นมิตร
เป็นหัวใจแปดหกฟังเสียงหัวใจก่อนให้ฟังเสียงการหายใจ
ไอ้หัวเม่นนี่มานี่ได้ไงเนี่ย
ทำไมไอ้นี่มันมันไม่มี
ตรงมาเหรอ
มันมันไม่มีหายใจเลยวะไปกักกันก่อน
อาจจะเป็นปรสิตฝังตัวอยู่ก็ได้นะเพื่อน
ใช่เติมมันก่อนเพื่อน
ไปเลยบาคุโกฉันให้นายผ่านโอ้โหคุณป้าหน้าขมึงขนาดนี้พกอะไรมันเนี่ย หน้าตาไม่น่าให้ผ่านเว้ย
มีบุ เขามีบุไหนด้วยโอ้โห
ของมาตรฐานเลยกูทำหน้าทำตาอย่างนี้ทิ้ง
ขอดูเอออะไรอะโฟโต้มันก่อนมันเอาหมีกับไอ้สเก็ตบอร์ดมามาไหมล่ะ
เออเห็นไหมเนี่ยมันต้องหดล้มแน่นอนเลยเว้ยตอนถ่ายสเก็ตมาเนี่ย
ก็ปลอดภัยอะดงเอาดี
ใช่แล้วเพื่อนง่ายจริงเลยบอสควรเลื่อนขั้นให้เรานะ
นี่ โอเค ไอ้นี่น่าจะไปกับกันก่อนมันมี อะไรอะเหงื่อไหล โอ้ลงโอ้ไอ้นี่นี่นี่
ถ้าเดินมาอย่างนี้กักกันเพื่อน
ไปกันไป
เผื่อมันมี
Hey, what happened?
เผื่อเป็น super soldier คนนั้นน่ะ
โอ้โห ลง <laughs> เป็นชั้นเหรอ
ไม่ต้องมาสำออยไอเว้ยไม่เคยเห็นใครที่โดนจ้วงท้องขนาดนั้นเดินอยู่ได้หรอก
ใช่ จริงโอ้โดงมัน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 
ครับ มาช่วยดูนี่ดิ
ไหน
ของมันมีลายอ่ะ
เออวะแต่มันเหมือนนี่นะกักกันลงกักกันกักกันไอ้นี่กักกันก่อน
โอ้ I love mom หนุ่มเท็ดดี นายมีอะไรให้ฉันดู
ใช่ เฮ้ย ไป
คืออะไรจุดเงินหรือ
เจ็ดสี่
ปกติไหมหรือมันเป็นเอดส์ขอเช็คก่อน
ไม่มีเสียงหายใจเพื่อน
ขอเช็คหน่อย
ไอ้เสียงเลยกักกันเนาะ
ผมเพิ่งสังเกต
อะไร
มันเป็นคนที่เป็นคนปล่อยเข้าไปเลยเนี่ยมีปืนเนี่ย
โอ้โห
แถมมีสมุดคัมภีร์อะไรก็ไม่รู้
ไปกักกันเลย
เฮ้ยเพื่อนมันปลอดภัยคนนั้นน่ะ
ใช่เหรอ
เออกูได้ยินเสียงหายใจมัน
โอ้โหแต่ไอ้หมอนี่
เราชีฮักออกไปก่อน
เฉียก
<laughs> โยยกมือขึ้น
แล้วรู้เลยว่ามาปกติปะ
ไอ้นี่เป็นไร
ก็ปกติเนาะโดนเนาะ
ใช่เพื่อน
ปกติปกติปกติส้มเป็นไงบ้างเนี่ย
ปกติ ไม่รู้ดิมันมีอยู่นี่ได้ไงดีกว่า
ปลอดภัยปะ
ดึงมันออกมาเดี๋ยวก็รู้เพื่อนกรุณาเป่าลมหายใจเข้ามาในหลอดนี้ด้วยครับอนุญาตเดี๋ยวเท็ดดี้โทษทีพอดีเพื่อนพี่เอ็นเมา
อ๋อโอเค
จะปล่อยนะไปเดี๋ยวนี้เนี่ยแล้วจับคนนี้มาทำไมวะ
เรียบร้อย อะ
โอเคปลอดภัยเรียบร้อยเพื่อนเสร็จงานของวันนี้ละกลับบ้านนอนได้
โอเค ก็แต่แมวแต่ทุกอย่างมันก็ปลอดภัยนี่หว่าโอเครู้เรื่อง
ใช่
เข้าบ้าน
เราตัดสินทุกคนในบรรทัดฐานเดียวกัน
จอย
ลองนะ
Congratulations on making it through to your first day.
คนไหนผ่านไป ได้ด้วยดี
I hope you completed all of the objectives.
แน่นอนบอส
Anyway, if you could drop by again tomorrow.
เลื่อนขั้นให้ด้วย
Oh God, what is that? Someone help!
เฮ้ยบอสอะไรบอส
บอสแล้วใครจะจ่ายตังค์ผม
<laughs> เอลนาแมนต้องออกไปจากที่นี่ทันทีตอนที่สถานการณ์ตอนที่สถานที่นี่จะอะไรอ่ะ
ถูกยึดเพื่อน
อืมคือ เออเออเอออะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรวะ
zombie กลายพันธุ์เหรอ
น่าใช่นะ
โอ้บอสให้ผมมากักกันคนก็ไม่ทิ้งปืนให้ผมเลย
เออจริงนี่จริง
เอ้าจบแล้ว chapter หนึ่ง รอ chapter สองมา
เอาพี่ล็อบบี้เลย
โอ้ง่ายจริงเลยง่ายจริงเลย
ง่ายจัดอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ใช่
อ่ะเพื่อนรายงานสถานการณ์ครับบอส เอ้ยไม่ใช่เดรายงานสถานการณ์บอสได้เสียชีวิตไปแล้ว
<laughs> แต่ตายหาไปแล้วอะ เอาเป็นว่า เอ่ออะไรอะ การเล่นเกมก็มีเท่านี้ครับทุกคน อืม
<laughs> แบบยังทำไม่เสร็จแน่ๆแล้วเนี่ยหรือไม่ก็เพิ่งทำมา
ใช่ มันมันเขียนว่าอัปเดตอะเออ
มีอัปเดตนะน่าจะเพิ่งมาเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเอ่อ อะไรเอ้ย
ตัวทีวะ
เอ้ยโดง
เลื่อนขั้นว่ะเพื่อน
ทำไมอะ skin เหรอโอ้เนี่ยเซฟด้วย
เป็นแค่นายทหารชั้นประทวนกระจอกกระจอกไปเถอะ
นี่อะไรวะผมใส่เลย
จะเป็น security man ละ
นี่ดูนี่เพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนชุดมีเยอะแยะใส่ชุดขาดกรรมกรทำไมวะ
<laughs> เอาละทุกคนเอ่อสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วครับผมอ่าถ้าคุณชอบก็ก็อย่าลืมกดไลค์กด
โอเค
Subscribe และ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ หรือจะให้เราเล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับผมคอมเมนต์คอมเมนต์ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย